อ่ะ ลองครับ โอ้ ข้าวจี่รักษาสุขภาพ ไม่กินของหวานด้วยเหรอ เออ ไม่กินข้าวมั้ง อ่ะ รอก่อน คอย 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 พ่อบอกคอย ยังไม่ให้กิน ทำก่อน เออ ครับ เออ รอนะ โก้ะตี๋รอ
ข้าวจี่
รอแล้วจ้า ต้องฝึกไอ้พวกเนี้ย ถ้าไม่ฝึกมันจะอันนี้ มันจะเป็นนิสัยหมาจร
โก้ โก้
โอ้ย วันนี้มีข้าวนะครับ อาหารเม็ดนะครับ มีไก่ย่างครับ แล้วก็ขาหมู โอ้ อ้วน เริ่มอ้วนแล้ว เริ่มอ้วนแล้ว
ปวดขี้เหรอ ไม่ปวดขี้มากไหม